การช่วยเหลือ contractor ชาวอิตาลีนะครับ ประเทศอิรัก ทีมรักษาความปลอดภัยชาวอิตาเลียน สี่ คน และชาวโปแลนด์ หนึ่ง คนนะครับ พวกเขาทำงานให้กับบริษัทรักษาความปลอดภัยของอเมริกา และพวกเขาได้ถูกว่าจ้างให้คุ้มกันเจ้าหน้าที่ต่างชาติอื่นๆด้วยครับในอิรัก แต่ว่าพวกเขาถูกชายติดอาวุธนะครับ จับตัวไป และเรียกค่าไถ่พร้อมทั้งเจรจาให้รัฐบาลอิตาลีถอดทหารออกจากอิรักครับ ชายคนหนึ่งนะครับ ถูกสังหารต่อหน้ากล้องนะครับทำให้ต้องมีการเร่งกู้ภัยอย่างเร่งด่วนนะครับ และเบาะแสต่างๆนะครับหลั่งไหลเข้ามานะครับ แต่ว่าก็มีการเคลื่อนย้ายตัวนักโทษบ่อยครั้งนะครับ แปด มิถุนายน ปี สองพันสี่ หลังจากได้รับเบาะแสที่แน่ชัด ทีมปฏิบัติการ Delta Force ฝูงบิน A ไม่รอให้ถึงเวลากลางคืนนะครับ เพราะเกรงว่าจะมีการเคลื่อนย้ายตัวประกันอีกครับ ทีมช่วยเหลือจึงปฏิบัติการในเวลากลางวันนะครับ โดยใช้ชื่อรหัสว่า Medford นะครับ เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk สี่ลำ Little Bird สี่ลำ จากนักบินที่ฝูงบิน หนึ่งหกศูนย์ ครับ ได้โชว์ทักษะฝีมือนะครับ โดยการบินเร็ว และเฮลิคอปเตอร์ทุกลำลงจอด touchdown ยังจุดที่ mark เอาไว้ได้อย่างแม่นยำนะครับ เจ้าหน้าที่ Delta Force ครับ บุกเข้าโจมตีอาคารจากทุกทิศทาง พวกเขาพบตัวประกันถูกมัดไว้ สี่ คน และพบผู้ร้าย สอง คนนั้นอยู่ในอาคาร ในขณะที่ไม่ทันได้ตอบโต้อะไรนะครับ ทีมช่วยเหลือตัวประกันสามารถทำภารกิจให้จบ และสำเร็จได้โดยใช้เวลาจากเริ่มที่ลงจากฮอไปนะครับ ทั้งหมดจบได้ในเวลาแค่ สิบเจ็ด วินาทีเท่านั้นครับ โน้ตไว้ครับ เจ้าหน้าที่ Delta Force นายหนึ่งครับ ชื่อว่าเจมี่โคดเวลนะครับ ได้ตะโกนบอกตัวประกันว่า พวกเราคือหน่วย Navy SEAL ของกองทัพเรือ พวกเรามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณออกไป เป็นการพูดแบบเล่นๆเชิงแดกดันนะ แบบเชิงแดกดันนะครับ โดยปกติแล้วชุดจู่โจมไม่ว่าจะเป็นซิลทีมหกหรือว่า Delta Force นั้น จะปฏิบัติการในเวลากลางคืนเป็นหลักนะครับ เพราะว่าพวกเขาได้รับบทเรียนหลายครั้งจาก Operation Red Wing Operation Gothic Serpent เอ่อ และอื่นๆดีครับ แต่ว่า เอ่อ ของ New Sea Robert นั้นเกิดขึ้นตอนกลางคืน เอ่อ ของ Extortion หนึ่งเจ็ด นั้นที่เฮลิคอปเตอร์ ซี เอส สี่สิบเจ็ด นั้นถูกยิงตกนะ ผมไม่แน่ใจเกิดขึ้นเวลากลางวันหรือว่ากลางคืน ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปต่อกับเรื่อง มาดูวันนี้ดีกว่าครับ ทีเด็ดเอาไว้เอาไว้สุดท้ายครับ Operation Red Wing ครับ ใครคือหน่วยซิลที่มีชื่อเสียงที่สุดครับ หลายคนอาจจะนึก โรเบิร์ตเจโอนิลใช่ครับ แต่ว่ามีคนหนึ่งครับที่มีชื่อเสียงมากๆครับ ซึ่งมาก่อนโรเบิร์ตเจโอนิลก็คือมาคัส ลัตเทลครับ นี่คือนี่คือเบื้องหลังปฏิบัติการ Red Wing ครับ ภารกิจนั้นคือลาดตระเวนค้นหาอามัดชา เดิมทีภารกิจนี้จะต้องเป็นของหน่วย Force Recon นะครับของนาวิกโยธิน หก คนที่มีประสบการณ์อย่างมากนะครับในอัฟกานิสถาน และแผนคือเฮลิคอปเตอร์จะต้องส่งทหารไกลออกไปหลายไมล์นะครับ แต่ไม่รู้ทำไมภารกิจจึงตกเป็นจึงตกไปอยู่ที่หน่วยซิล ปัญหานั้นยังไม่จบนะครับ ซิลทั้งสี่นายนั้นไม่มีประสบการณ์ในอัฟกานิสถานครับ พวกเขาเป็นหน่วย เอส ดี วี ของซิลด้วยซ้ำครับ หน่วย Marine Recon นะครับ ได้ติงเรื่องวิทยุที่ซิลได้นำไปครับ คือ พี อาร์ ซี หนึ่งสี่แปด ซึ่งมันอ่อนกำลังมากๆครับ หากอยู่ในหุบเขา และวิทยุดาวเทียมโทรศัพท์ดาวเทียมนั้นก็ไม่มีประโยชน์นะครับ บนภูเขาหินที่อัฟกานิสถาน แต่พวกซิลนั้นก็เพิกเฉยต่อคำเตือนนี้ เฮลิคอปเตอร์ได้ส่งหน่วยซิลนั้นใกล้พื้นที่อิทธิพลของอามัดชามากเกินไปครับ ซ้ำชินุกยังทิ้งเชือกโรยตัวเอาไว้เป็นของดูต่างหน้าครับ หน่วยซิลไม่สามารถจะซ่อนเชือกนี้ได้นะครับ ตาลิบันครับได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์มา พวกเขาจึงส่งหน่วยสะกดรอยออกไปครับ จึงส่งคนสะกดรอยออกไป พวกเขาไปเจอรองเท้าคอมแบท และรองเท้านั้นเดินขึ้นบนภูเขาครับ ตาลิบันได้ใช้เทคนิค เออไม่ใช่ดิ เทคนิคการส่งชาวบ้านไร้อาวุธ ผู้หญิงหรือเด็กหรือว่าคนเลี้ยงสัตว์นั้น เป็นเทคนิคนี้มักจะใช้อย่างแพร่หลายครับในตะวันออกกลาง ทหารของอามาชาครับ ตามหน่วยตามหน่วยซิลทันและเกิดการยิงต่อสู้ ต่อให้เขาไม่ปล่อยคนเลี้ยงแพะไป เขาก็ถูกซุ่มยิงจากคนของอามาชาอยู่ดีครับ ฉะนั้นมาคัสก็ไม่ก็ไม่ต้องโทษตัวเองครับ และอีกอย่างหนึ่งยังมียังเป็นที่ถกเถียงกันว่า ใครเป็นคนติดต่อสำเร็จกันแน่เพื่อขอกำลังเสริมระหว่างแดนนี่ ดีเอชนะครับกับไมเคิล เมอร์ฟี่ครับ ต่อไปครับหน่วย คิว อาร์ เอฟ ออกไปโดยไม่รออาปาเช่คุ้มกันครับถือเป็นภารกิจที่เสี่ยงมาก อย่างที่เราได้กล่าวไปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนตอนกลางวันนะครับทำให้ เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ ไม่ได้ออกบินนะครับ คิว อาร์ เอฟ นะครับ ได้ลงในพื้นที่เสี่ยง hot zone นะครับทำให้เฮลิคอปเตอร์นั้นถูกยิงตกนะครับ ตามที่เราดูในภาพยนตร์เลยครับ ต่อมาครับในปฏิบัติการเวโรเลอร์นะครับ สามารถขับไล่และสังหารกลุ่มของอามัดชาได้เป็นจำนวนมากนะครับ โดยกองพันสองนาวิกโยธินที่สามนะครับ อาบัดชาได้หนีเข้าปากีสถานด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสนะครับ และเขาถูกสังหารที่นั่น ดูเหมือนว่าอาวุธที่ยิงชินุกตกจะไม่ใช่ อาร์ พี จี นะครับ พอหลังการกวาดล้างนะครับ เจอจรวด เอส เอ เจ็ด เป็นจำนวนมากเลยครับ ต่อไปเป็นการช่วยเหลือมาคัส ลัตเทลนะครับ หน่วยเรนเจอร์และหน่วยกรีนเบเล่นะครับ ได้เข้าไปพบมาคัส ลัตเทลนะครับ และหน่วยเรนเจอร์ได้ออกมาอธิบายว่ามาคัสนั้นอยู่ในสภาพร่างกายที่ดี และไม่ตรงตามในหนังสือครับ เพราะมีรูปถ่ายด้วยนะ บางแหล่งข้อมูลบอกว่าก็มาจากคนที่ช่วยเหลือมาคัสเองครับ ตัวของมาคัสนั้นยังมีแมกกาซีน เอ็ม สี่ อยู่นะครับ ติดตัวอยู่อยู่ สิบเอ็ด อันตอนที่เขาเข้าไปช่วยเหลือนะครับ และมีกระสุนอยู่เต็มด้วย Full Ammo ครับ เรนเจอร์ยังบอกว่ามาคัสสามารถเดินขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งมีทั้งเรนเจอร์และกรีนเบเล่เป็นพยานเรื่องนี้ครับ เจ้าหน้าที่เรนเจอร์ครับถามมาคัสว่าเพื่อนของคุณอยู่ตรงจุดไหน แต่มาคัสไม่สามารถตอบได้ ไม่สามารถบอกได้ว่าเพื่อนของเขานั้นได้ตายไปแล้ว เออ ไม่ใช่ครับ เขาบอกว่าเพื่อนเขาเหมือนว่าจะตายไปหมดแล้ว แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าตายอยู่ไปเสียชีวิตอยู่ตรงจุดไหนนะครับ ไม่สามารถชี้ตำแหน่งปะทะได้ชัดเจนครับ ทำให้หน่วย คิว อาร์ เอฟ นะครับ ต้องตระเวนหานะครับ ก็ต้องใช้เวลากว่า สอง สัปดาห์นะครับ กว่าจะเจอร่างของไมเคิล เมอร์ฟี่และแดนนี่ ทีเอช นะครับ แต่ว่าเรนเจอร์นั้นกลับไม่พบร่างของแมทธิว แอ็กเซลสันนะครับ ในวิดีโอของตาลิบันที่มาเผยแพร่โดยอาชบับ ก็ไม่มีแอ็กเซลสันเช่นกันนะครับ สุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ร่างก็พบศพแอ็กเซลสันนะครับ และเขาระบุว่าแอ็กเซลสันนั้นไม่ได้ตายทันทีนะครับ ในวันที่ปะทะคำถามคือมาคัสได้อยู่ตรงจุดที่ต่อสู้จริงๆหรือไม่ แล้วทำไมเขาถึงไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ตรงไหน ถ้าหากรู้ว่าเพื่อนเขาสู้รบอยู่ตรงไหนแอ็กเซลสันอาจจะรอดชีวิตครับ ข้อมูลตรงนี้ต่างจากในหนังสือ Lone Survivor ไปเยอะเลยครับ โดยโดยเฉพาะช่วงวันปฏิบัติการ ภายหลังหนังสือ Lone Survivor ออกค่ายนะครับ ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้มาคัส ลัตเทลเป็นอย่างมากนะครับ เขาได้ค่าหนังสือ สี่ ล้านเหรียญ และค่าลิขสิทธิ์ภาพยนตร์อีก สอง ล้านเหรียญครับ เขายังได้ออกรายการทีวีและช่องพอดแคสต์มากมายนะครับ และมีข่าวลือเรื่องบัตเกี่ยวกับเขา เป็นตัวเขาเองครับได้ออกมาพูดในช่องของชอเลอันโชครับ ว่าขณะเขาฝึกบัตนั้น เขาได้รับบาดเจ็บขณะปีนไต่เชือก พี่ชายฝาแฝดของเขามอร์แกนลัตเทลนั้น มาเยี่ยมครับ ทั้งคู่เกิดความคิดว่า เดี๋ยวเราจะสลับตัวกันดีกว่า ทำให้พี่ชายนั้นลงฝึกบัตแทนน้องชายสี่วัน เพื่อให้มาคัสนั้นได้พักรักษาตัวครับ โดยที่ครูฝึกไม่รู้ ขณะวิ่งทางไกล มาคัสนั้นจะลังท้ายเสมอครับ แต่พอเป็นสลับเป็นมอร์แกนนั้น เขาจะวิ่งแซงเพื่อนในแถวครับ ผมข้ามตรงนี้ไป ผมย้อนกลับมาเล่านะ แล้วมีอีกหนึ่งภารกิจนะครับของ Delta Force ที่บินข้ามมาจากประเทศอิรักนะครับ จัดการเป้าหมายค่าหัวสูงในซีเรีย วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันแปด ทหารหน่วยเดลต้านะครับ มาพร้อมกับแบ็คฮอคนะครับ สองถึงสี่ ลำ และ เอ เอช หก บินคุ้มกันนะครับ ลักลอบเข้าดินแดนซีเรียนะครับ ชุดจู่โจมบุกเข้าโจมตีอาคารนะครับ และกลับออกไปอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์นี้รัฐบาลซีเรียได้บอกว่าการกระทำครั้งนี้ของสหรัฐนั้นคือการก่อการร้ายครับ เพราะว่ามีพลเรือนเสียชีวิตไปแปดราย แต่รัฐบาลสหรัฐก็โต้แย้งว่าผู้เสียชีวิตนั้นก็คือเป็นผู้ก่อการร้ายครับ ภารกิจนี้เกิดขึ้นในเวลาตอนกลางวันแสกๆนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ประสบความสำเร็จและไม่ได้เกิดความสูญเสีย ทำไมซิลถึงมีปัญหาในอัฟกานิสถาน อันนี้ผมว่ามันเป็นข้อจำกัดตั้งแต่การสมัครเข้าซิลแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นซิลธรรมดาหรือว่าซิลทีมหกครับ เพราะว่าเขาต้องรับสมาชิกจากจากซิลเท่านั้นครับ อัฟกานิสถานไม่เหมือนอิรักครับ เป็นพื้นที่ห่างไกลแห้งแล้งและภูเขาหินสูงใหญ่ครับ เวลาปฏิบัติการจำเป็นต้องมีการลาดตระเวนเดินทางไกล ค้นหาข้าศึกที่ชำนาญพื้นที่อย่างมากนะครับ และข้าศึกที่ชำนาญในการรบแบบกองโจร ด้วยข้อจำกัดตั้งแต่สมัครซิลแล้วครับ ทำให้เขาขาดเจ้าหน้าที่ที่มาจากหน่วยอื่น เช่นกองทัพบก กองทัพอากาศครับ เพราะว่าพวกเขานั้นมีความเป็นอินเดียนแดงเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าทั้งทัพบกและทัพอากาศนั้นมีหลักสูตรลาดตระเวนโดยเฉพาะครับ เช่นหน่วยเรนเจอร์จากทัพบก หรือกองพลทหารอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั้น พวกเขาล้วนมีประสบการณ์การฝึก เอฟ ที เอ็กซ์ มากกว่าทหารที่มาจากหน่วยซิลครับ สุดท้ายแล้วครับ ในชีวิตจริงพวกเขาเกลียดกันหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้ แต่ก็มีการแข่งกันนะครับ เพราะว่าเขามีนายใหญ่คนเดียวกันครับ มีการแข่งกัน มีการเบ่งกล้า มีการงัดข้อกันบ้างนะครับ แล้วใครคือ The Best ของหน่วย เจ ซอก นะครับ คำตอบนี้อยู่ที่คำพูดของเบควิทนะครับ ภายหลังปฏิบัติการ Eagle Claw นะครับ เขาบอกว่าทหารแค่หน่วยเดียวไม่สามารถทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงได้ครับ เหตุนี้จึงมีการตั้งกองบัญชาการพิเศษร่วม เจ ซ็อก ขึ้นมาครับ ที่จะสนับสนุนและรู้ทางกันระหว่างทีมจู่โจมและนักบินครับ ถ้าคำถามว่าใครดีที่สุดตั้งแต่ผ่านๆมาผมว่า ถ้าเต็ม ห้า คะแนนผมให้เดลต้าห้านะครับ ส่วนซิลนั้นให้สี่ ซิลให้สี่จะตัดตรงที่ว่าเวลา DEVGRU เวลาที่เขาจะรับคนเข้านะครับ ในเมื่อเป็นซิลแล้วจบไปแล้ว แล้วมาเป็น DEVGRU แล้ว การเป็น DEVGRU ก็เหมือนกับว่าเป็น Ranger ไปเป็นเดลต้าเป็น Green Beret ไปเป็นเดลต้าพันนี้ ทุกอย่างมันจะต้องจบหมดครับทั้งกฎระเบียบอะไรใดคือเดลต้าไม่มีข้อกำหนดในการรับคนเข้านะครับ มีแต่คนเก่งๆเข้าไปนะครับ ถ้าผ่านได้ก็คือผ่านเลย เพราะฉะนั้นในในกลุ่มของเขาจะมีคนเก่งจาก กองทัพเรือกองทัพบกกองทัพอากาศ หรือแม้กระทั่งหน่วยหน่วยแบบอื่นแบบแบบอื่นๆ ที่มีประสบการณ์การรบที่แตกต่างกันครับ แต่แต่ DEVGRU ไม่ใช่ครับ DEVGRU จะต้องมาจากซิลอย่างเดียวครับทำให้เขาขาดตรงนี้ไปนะครับ มาชิงโก้นะครับได้สร้างซิลทีมหกขึ้นมาและสำเร็จในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับ แต่กลับมีความขัดแย้งกันเองนะครับกับนายพลในกองทัพเรือ ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เขายังสร้างหน่วยลับขึ้นมาชื่อว่า Red Seal นะครับ และหน่วยนี้ก็มีเรื่องอื้อฉาวมากมายนะครับ แตกต่างกับเดลต้านะครับ ซึ่งตอนนั้นยังอยู่ในระเบียบของกองทัพอย่างดีนะครับ พอซิลทีมหกถูกยุบกลายเป็น DEVGRU กว่าเขาจะเข้าที่เข้าทางครับ มันใช้เวลามากเกินไปครับ พอจะเป็นคำตอบให้ได้นะครับว่า DEVGRU กับซิลทีมหกใครสุดยอดกว่ากันคำตอบก็อยู่ตรงที่เราสมัครเข้าไปนั่นแหละครับ เวลาปฏิบัติการก็คงจะไม่ต่างกันครับต้นกำเนิดของ Delta Force นั้นคือช่วยเหลือตัวประกันโดยตรงแค่อย่างเดียว ต่อต้านการก่อการร้ายแค่อย่างเดียว คือทำแค่นั้นเลยครับ ไม่ทำอย่างอื่นเลย เขาจะไม่มา เอ่อเข้าใน คือเขาจะไม่อยู่ในพื้นที่ อันตรายนานเกินไป เขาเข้าแล้วก็ออกแล้วก็จบ ซิลทีมหกนั้นก่อตั้งขึ้นเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยของทัพเรือและของกองทัพอื่นๆครับ เพื่อแหกกฎเกณฑ์ในการรักษาความปลอดภัยเพื่อเข้าไปทดสอบนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งแรกเขาตั้งไปคือต่อต้านการก่อการร้ายที่จะบุกเข้ามาจากทัพเรือ เอ่อ ที่คุ้มกันทางทหารที่เข้มงวดหรืออะไรเงี้ยครับซิลทีมหกจะเป็นคนเข้าไปทดสอบครับ ซึ่งจะมีภารกิจในการสร้างหน่วยครั้งแรกซึ่งแตกต่างจากเดลต้าชัดเจนครับ อันนี้มีระบุในเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็มีในหนังสือที่ซิลเขียนเองด้วยครับ คือชัดเจนเลยครับ ตรงนี้เดลต้าอาจจะตรงจุดที่สุดครับ เพราะว่าเขาทำงานกันอย่างมืออาชีพแบบมากๆครับซิลทีมหกหรือซิลช่วงหลังๆนั้น ค่อนข้างมีอารมณ์รุนแรงด้วยในการปฏิบัติงาน ซึ่งมีข่าวลือข่าวอื้อฉาวค่อนข้างเยอะครับ แต่เขาก็เป็น หน่วยทหารที่สุดยอดที่สุดหน่วยหนึ่งของโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Delta Force นะครับ หรือว่า SEAL Team หก พวกเขาต้องพึ่งทหารจากหน่วยอื่นๆ เพื่อให้ภารกิจของพวกเขานั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเหมือนกันครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ว่าเข้ามารับฟังกันพอดีผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องส่วนตัวหลายๆอย่างทำให้ไม่มี เอ่อทำให้ผมไม่อยากจะทำเรื่องพวกนี้ต่อแล้วครับ ผมจึงหาเรื่องจบตรงนี้ที่ดีที่สุดและคนอยากรู้ที่สุดเลยครับ ก็เป็นเรื่อง SEAL Team หก กับ Delta Force ว่าใครจะดีที่สุด ฉากอาจจะไม่สวยนัก อาจจะมีเสียงนกเสียงอะไรปนๆกันเข้ามาก็ขอโทษทีนะครับ มันไม่ มันไม่มีเวลาเซตจริงๆครับ นี่ผมก็ถ่ายในห้องเก็บของ ขอบคุณมากๆครับที่มารับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณจริงครับ
I'm out, I'm jammed, go. Stand up! Stand up! Back clear. Come here, you hurt? No. Walk around him.